กราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack นะอยู่กับข้าพเจ้าธนงศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคยเนาะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกสุทุกคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะเป็นได้สบายดีบ่ทุกคนสภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นได้ทุกคน อากาศร้อนบ่เนาะหรือว่า อากาศเย็นทุกคนสวัสดีอยู่สปลาวเนาะอากาศเริ่มร้อนแล้วนะทุกคนบางมื้อก็ครึ้มเนาะทุกคนเนาะ อ่ะอย่างไรก็ตามนะทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงกับเป็นหวัดเป็นไข้ได้ง่ายรักษาสุขภาพหมดที่สุดทุกคนนะทุกคนโอเคเนาะสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ทุกคนยังบ่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe เนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองแล้วทุกคนซึ่งว่ามื้อนี้เนาะเราจะมาเว้าเรื่องในการเนาะทุกคนซึ่งว่าข้าพเจ้าเมื่อวานนี้เนาะก็ออกไปเวียกนอกเนาะออกไปเอ่อเออเคยว่าออกเวียกส่งเสริมเนาะก็ไปสุขาศึกษาเนาะให้กับประชาชนอยู่ในเขตนอกหรือว่าหมู่บ้านนอกๆเนาะที่ห่างไกลซอกหลีกเนาะทุกคนเนาะเพื่อให้เข้าถึงเรื่องสุขภาพเนาะบ่ว่าจะเป็นแม่หญิงถือพาบ่เนาะก็เจ้าส่วนหลายเนาะคนอยู่เขตนอกก็เจ้าจะมักเกิดลูกอยู่เฮือนสินะเนาะสว่าเมื่อวานนี้ก็ออกไปพักออกไปเวียกนอกเนาะแล้วก็มีคอมเมนต์แล้วก็มีเอ่อ การส่งข้อความของพี่คนไทยเนาะข้าพเจ้ากับบ่มีสัญญาณเนาะอยู่อยู่หมู่บ้านที่ไปเนาะบ่มีสัญญาณแต่ว่าตอนได้เข้ามาอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะจึงจะมีสัญญาณก็เลยเห็นว่าโมนิกเอ่อเห็นข่าวนี้หรือยังเป็นข่าวของเอ่อกลุ่ม แอล จี บี ที คิว เนาะทุกคนเนาะอ่าระหว่างคนไทยเนาะกับฟิลิปปินส์เนาะทุกคนเนาะก็คือสาวประเภทสองเนาะได้ตีกันเนาะเนื่องจากว่า สาวฟิลิปปินส์เนาะเขามาทำงานอยู่ไทยและมาหาเรื่องเนาะและเห็นให้มีหลายคนเนาะอ่าเคยว่าสาวประเภทสองของประเทศไทยเนาะ พาการชุมนุมเนาะขับไล่เนาะให้ฟิลิปปินส์เนาะคนฟิลิปปินส์ที่เขามาหาเงินอยู่ไทยนะออกจากประเทศเนาะทุกคนโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาเว้าข่าวนี้กันเนาะทุกคนเนาะก็ขอเว้าหน่อยหนึ่งเนาะซึ่งว่าอ่าต่อจากเมื่อกี้เนาะที่ว่ามีพี่หลายคนถามว่าเออน้องนิกการไปไปฟรีบ่เนาะไปเสียเงินบ่เนาะค่าใช้จ่ายในการเดินทางคือบ่เอารถไปว่าซั่นนะเนาะกับบางคนก็บอกว่าเออมันคือสี่สิบปีห้าสิบปีเนาะอ่าอันนี้ก็ ก็คือข้าพเจ้าก็ มาเมืองนี่เนาะก็ได้ไปหลายหมู่บ้านแล้วนะทุกคนเนาะก็เห็นได้ถึงความทุกข์ยากของประชาชนอยู่เขตนี้นะเพราะว่ามันห่างไกลสอกหลีกแห้งเนาะอ่ามันอยู่เขตภูดอยเนาะใช้เวลา แปดเก้า ชั่วโมงเนาะมันติดกับชายแดนเวียดนามสินะทุกคนเนาะการเข้าถึงต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเนาะแล้วก็เห็นให้ประชาชนอยู่เขตนั้นค่อนข้างที่จะยังทุกข์ยากอยู่เนาะ และสองเนาะการที่เราไปหมู่บ้านเนี่ยนี่เป็นไปฟรีบ่เนาะอันนี้คือก็ไปช่วยเหลือไปสุขาศึกษาเนาะให้คนเจ็บอ่าเข้าใจเนาะแล้วก็ไปเฮ็ดอาหารเนาะเป็นข้าวเปียกเนาะอ่าแจกให้กับเด็กน้อยเนาะอ่าให้กินฟรีเลยทุกคนเนาะเป็นข้าวต้มเนาะ แล้วก็บวกฝากท้องเนาะการฝากท้องแนะนำแม่ถือพานเนาะอันนี้ก็คือเบียร์ที่ข้าพเจ้าไปเมื่อก่อนเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวกลับ มาเนาะกลับมาที่ข่าวกันเนาะเพราะว่ามีพี่หลายคนถามก็เลยมาตอบอยู่คลิปนี้ซะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ถามมาสินะเมื่อวานนี้ก็ไปเวียงนอกก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดเนาะเพราะว่าใช้เวลาการเดินทางไกลเติบเนาะขี้ฝุ่นอีกเบือกบวกกับ ขับมอเตอร์ไซค์เมื่อยรถล่มเมื่อวานทุกคน เอ่อเบรกบ่ทันเนาะเพราะว่ามันเป็นภูนะ เจ็บหน่อยหนึ่งเจ็บมือผ่ามือนะเพราะเอามือข่มความลงนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านข่าวเลยทุกคนเนาะซึ่งว่า ก่อนหน้านี้เนาะที่ข้าพเจ้าว่าไปเมื่อก่อนเนาะก็มีชาวต่างชาติเนาะชื่อว่าเดวิดเนาะซึ่งเราก็ได้ไปเตะหมอเนาะเตะหลังเนาะเนื่องจากว่าหมอเพิ่นไปเบิ่งดาวนะและเพิ่นไปนั่งอยู่ชายหาดเนาะแล้วก็มีการเตะอ่าไปเตะหลังเพิ่นเนาะเพราะว่ามัน เพิ่นได้มีคนไทยเนาะและเพิ่นไปสับเพิ่นมีเฮือนอยู่หันเนาะทุกคนวิลล่าเนาะวิลล่าแล้วก็ไปแล้วก็เฮ็ดให้ประชาชนเนาะอยู่จังหวัดภูเก็ตเนาะอดบ่ได้นะเพราะว่าหมออาชีพหมอคือเป็นอาชีพที่เป็นเขาเขาหลบเนาะทุกคนถ้าบ่แม่นหมอก็บ่ควรเฮ็ดทุกคนเพิ่นก็ว่าเออถึงว่าสิบ่แม่นหมอก็บ่ควรเฮ็ดเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าสิเป็นอ่าคนเก็บขี้เหงื่อบ่เนาะประชาชนค้าขายหยังต่างๆก็จะเมื่อยก็จะไปพักเนาะเพราะว่าบ่อนนั่นเนาะมันเป็นบ่อนสาธารณะสินะพอบ่อนนั่นเนาะมันก็เป็นบ่อนสาธารณะสินะก็บ่ควรเฮ็ดกับไผบ่ว่าจะเป็นไผเนาะการที่เพิ่นมา อยู่ประเทศเพิ่นเนาะก็ควรปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายสินะเนาะบ่ควรที่แบบมา มากร่างมาแบบมาแบบเหตุบ่ดีกับประเทศเพิ่นเนาะหลังจากนั้นเนาะประชาชนก็ได้มีการชุมนุมไล่เดวิด get out เนาะหลังจากนั้นบ่สองสามมื้อก็มีกระแสเกิดขึ้นอีกทุกคนเนาะซึ่งว่า กระเทยไทยเนาะนัดรวมคนสุขุมวิทสิบเอ็ดตบกู้ศักดิ์ศรีล้างแค้นกระเทยฟิลิปปินส์นะทุกคนเนาะซึ่งว่า เฮาไปเบิ่งคลิปหน่อยหนึ่งนะทุกคนเนาะซึ่งว่าเป็นคลิปอ่าวิดีโอเนาะในการต่อสู้เนาะซึ่งว่าข้าพเจ้าก็ไปเบิ่งผ่านๆแล้วเนาะอ่าซึ่งว่าคลิปซึ่งว่ามี สาวประเภทสองสองคนเนาะซึ่งว่าหลังจาก อ่าไปกินเบียร์มาเนาะในวันที่สี่อ่า ในวันที่สี่มีนาสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วทุกคนเนาะก็ ไปกินเคยว่าไปกินเหล้ามาแล้วก็ออกมาแล้วก็เห็นอ่าฟิลิปปินส์เนาะ อ่ากินข้าวอยู่นะทุกคนแล้วก็แนมแนอ่าว่ากันว่าอันสาวประเภทสองไทยนะแนมหน้าเนาะแล้วก็มากวนเนาะให้สาวประเภทสองไทยลงมือในการตีกันเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปวิดีโอหน่อยหนึ่งนะทุกคนเป็นอะไร โอ้ แล้วทุกคนเสิร์ชเนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอเนาะสั้นๆเนาะซึ่งว่าดังที่คนฮู้เนาะก่อนสิมาอยู่ประเทศไทยเนาะต้องศึกษาอันเคินว่า เพลงชาติเนาะทุกคนเนาะเพลงชาติว่ามันมีความหมายแนวใดเนาะ จึงจะมาดำรงชีวิตอยู่ว่าสินะเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะซึ่งข่าวนี่เนาะเป็นข่าวจาก ไทยรัฐเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่ากระเทยไทยนัดรวมพลสุขุมวิทสิบเอ็ดตบกู้ศักดิ์ศรีล้างแค้นกระเทยปิ่นทุกคนเนาะเพิ่นบอกว่าเนาะซึ่งข้อมูลข่าวเนาะกระเทยไทยนัดรวมหน้าโรงแรมดังภายใต้ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดตบล้างแค้นกู้ศักดิ์ศรีหลังอ้างถูกกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์รุมทำร้ายยี่สิบต่อสองโอ้โหยี่สิบคนต่อสองทุกคนสิเป็นอะไร <laughs> เนาะยี่สิบต่อสองคลิปโพสโซเชียลเนาะฮะ เยาะเย้ยท้าท้าถาก ทากลาง ทำสาวนะฮะ ถากถางอ๋อเยาะเย้ยถากถางนะฮะทำสาวสองแดนสยามเสียหน้าจนทนไม่ไหวนะครับผมเมื่อวันที่เมื่อเวลายี่สิบสามนะวันที่สี่มีนาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทุกคนพตอยิงยศนะฮะสุวรรณสุวรรณโถ สุวรรณ สุวรรณโถสุวรรณโยนะฮะขออภัยนะอ่านชื่อผิดนะครับพกกสนลุมพินีนะฮะและพตทประจำ สนโตแจ้งนะรองผู้กำกับนะฮะปสนลุมพินี รับรายงานว่ามีการรวมตัวกันของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส นะฮะจำนวนมากที่เรียกตัวเองว่ากระเทยไทยนั่นเองนะครับบริเวณหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งภายในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ดทับหนึ่ง นะครับ แขวงคลองเตยเหนือเขต วันนากทมอ้างว่าเป็นการรวมตัวเพื่อรอปะทะกับกระเทยพินนะฮะ กระเทยพินน่าจะแบบ กระเทยพินคือน่าจะเป็นฟิลิปปินส์นะ หรือกระเทยฟิลิปปินส์อ๋อไม่แหละเนาะหลังกลุ่มกระเทยฟิลิปปินส์ กว่ายี่สิบคนโอ้โหยี่สิบคนนะทุกคนรุมทำร้ายกระเทยไทยสองคนนะครับ จนได้รับบาดเจ็บแล้วได้นำคลิปวิดีโอไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆและโพสต์ไปยังประเทศฟิลิปปินส์ในลักษณะเยาะเย้ยถากถางนะครับผม จนทำให้กระเทยไทยที่เห็นคลิปดังกล่าวทนไม่ไหวนะครับและออกมารวมตัวกันโดยไม่นัดหมายดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้าไป จึงเข้าไปมาตรวจสอบและระงับเหตุจนสถานการณ์เริ่มคลี่คลายพร้อมเชิญผู้เสียหายและผู้ที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลนะครับเพื่อดำเนินการทางคดีที่สน.ลุมพินีนะครับ ต่อมาเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบนาทีนะฮะสน.ลุมพินีมีกลุ่ม แอล จี บี ที พลัส นะฮะจำนวนมากมายืนอยู่หน้าโรงพักจากการสอบถามนายต๋องนะฮะ นามสมมุตินะครับผมหนึ่งในกลุ่มของคนผู้เสียหายชาวไทยเปิดเผยว่าเหตุเกิดเมื่อเวลา ห้าโมงนะฮะณวันที่ สี่ มีนาคมนะฮะที่ผ่านมาขณะที่กลุ่มเพื่อนซึ่งเป็นสาวประเภทสองไปนั่งรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งริมถนนสุขุมวิทนะครับอันนี้ถนนสุขุมวิทกับข้าพเจ้าเคยไปมาแล้วนะไปเคยไปพักอยู่สุขุมวิทนะทุกคน ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นานานะฮะ แล้วไปเจอกับกลุ่มสาวประเภทสองสาวฟิลิปปินส์ที่เคยมีเรื่อง อ่า เคเมนนะฮะแควนกัน ที่มีเรื่องนะฮะเคมอนกันเคมอน โคเมนโคเมน ขออภัยคำนี้อ่านยากมากทุกคน จากนั้นเกิดมีปากเสียงก่อนจะออกไปลงไม้ลงมือกันนอกร้านนะฮะจนถึงขั้นรุมทำร้ายโดยฝ่ายสาวประเภทสองฟิลิปปินส์มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ คนนะฮะขณะที่ฝ่ายสาวประเภทสองไทยมีเพียง สอง คนนะครับโอ้โหรุมกันเลยนะเนี่ยทำให้ได้รับบาดเจ็บและมีกระเทยชาวไทย เข้าไปช่วยสองคนนะครับแต่สู้ไม่ไหวจนแยกย้ายกันไปต่อนะฮะต่อมาสภาพเหตุการณ์ดังกล่าวนะฮะต่อมาสภาพเหตุการณ์รุมทำร้าย ได้ถูกเผยแพร่ไปนะฮะในโลกโซเชียลนะฮะสาวประเภทสองของไทยรู้สึกถึงการถูกเหยียดหยามนะฮะจึงไปรวมตัวกันหน้าโรงแรมที่พักของสาวประเภทสองที่เป็นคู่กรณีซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุนะครับ โดยไม่มีโดยไม่ได้มีการนัดหมายกันแต่อย่างใดนะครับเพื่อหวังกู้ศักดิ์ศรีสาวประเภทสองของไทยแต่ทางตำรวจเข้าไปห้ามปราบปรามขอความร่วมมือนะฮะไม่ให้ก่อความรุนแรงขึ้นอีกจากนั้นเหตุการณ์จึงสงบลงนะครับผกกนนะฮะผผู้กำกับสน.ลุมพินีนะฮะเปิดเผยว่าหลังทราบเรื่องตำรวจได้นำกำลังไปดูแลความปลอดภัยในจุดที่มีการรวมตัวกันภายในซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดนะครับ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงนะฮะก่อนจะเชิญฝ่ายผู้เสียหายมาพูดคุยที่สน.ลุมพินีโดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมใครผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับซึ่งขณะที่อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้เสียหายเพื่อพิสูจน์ทราบแน่ชัดว่าผู้ก่อเหตุการณ์เป็นใครนะจะได้นำตัวมาให้ดำเนินต่อไปนะทุกคน เนาะอันนี้ก็คือเป็นข่าวข่าวเนาะที่เกิดขึ้นเนาะมื้อวันก่อนนะทุกคนเนาะซึ่งว่า คือทุกคนฮู้เนาะถ้าว่าสิจะมาอยู่ประเทศไทยเนาะก่อนอื่นต้องศึกษาเพลงชาติเนาะสองก็คือต้องรู้จักเนาะ อ่าระเบียบกฎหมายเนาะของบ้านเมืองเพิ่นเนาะบ่แม่นว่ามาทำโตแบบ เคยคือแบบซี้แหละนะทุกคนเนาะมาสร้างความวุ่นวายเนาะมาทำให้คนแบบ local people ว่าซี้นะอันนี้เขาเจ้าก็รับบ่ได้นะทุกคนเนาะซึ่งว่าเรื่องราวนี่ก็เกิดขึ้นเมื่อวานสินี้ทุกคนฟ้าเดือดหลายทุกคนมีความเห็นใดทุกคนอ่าสามารถคอมเมนต์อยู่ในคลิปได้นะทุกคนเนาะข้าพเจ้าเชื่อว่าคนไทยเนาะ รักษาแบบว่ายอมรับในเกียรติศักดิ์ศรีนะทุกคนเนาะอ่าถึงว่าสิเป็นเพศใดก็ตามเนาะ แอล จี บี ที คิว พลัส เนาะหรือว่ามีหญิงหรือผู้ชายเนาะ การมีสิทธิ์เท่าเทียมกันอะไรทุกคนเนาะอ่ะใดๆก็ตามทุกคนถ้าทุกคนมีความคิดเห็นใดสามารถคอมเมนต์อยู่ลุ่มคลิปข้าพเจ้านะทุกคนเนาะอยากฮู้คือกันเนาะโอเคเนาะคลิปเราก็จบไปเท่านี้สบายดี.